ไม่แน่ใจว่าจะพูดยังไงให้มันแบบว่าไม่กระทบ ฝั่งเขาดีเลยคลิปที่ออกมาค่ะมันเป็นช่วง intro ที่แบบว่าหนูไม่เคยได้ยินเพลงมาก่อนแล้วก็ไม่เคยดูท่าเต้นมาก่อนคือ
อา
intro ที่เขาเพิ่มเข้ามาซึ่งหนูไม่เคยได้ยินเพลงแล้วก็ไม่เคยรู้ท่า
เออแล้ว
intro หนูก็ลงมาผู้จัดการก็เลยเอาลงมาเลยเพราะว่ามันจะขายหน้าไปกว่านี้ว่าก็ไม่ได้เข็ดขนาดนั้นเพราะว่ามันเกิดแต่กับหนูอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยใช่
อืม อืมๆแล้วเราเป็นยังไงคะ
ตื่นเต้นเลยตอบเรื่องนี้โอเคคือตอนแรกอะมันก็ เห็นกระแสแล้วค่ะว่ามันพอมีแต่ว่าก็ไม่ค่อยไม่แน่ใจว่าจะพูดยังไงให้มันแบบว่าไม่กระทบ
อืม
ฝั่งเขาดีอะไรเงี้ยคือ
อา
แต่ว่าพอเขาออกมาพูดก่อนแล้วรู้สึกว่าโอเคพูดได้คือจริงๆอะ คลิปที่ออกมาค่ะมันเป็นช่วง intro ที่แบบว่าหนูไม่เคยได้ยินเพลงมาก่อนแล้วก็ไม่เคยดูท่าเต้นมาก่อน
อา
แต่ว่าพอหลัง intro เนี่ยจะเป็นเนื้อเพลงเดียวกับที่หนูเคยซ้อมมาแต่ว่า
อืม
จังหวะแล้วก็ท่าเปลี่ยน คือมันเกิดอุบัติเหตุนิดนึงที่แบบว่าเขาจะ ลืมส่งฉบับอัปเดตให้หนูแล้วแบบส่งฉบับเก่าให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็เลยเป็นประการฉะนี้
ก็เลยคนก็เลยเห็นคลิปช่วงที่แบบว่าเราไม่ได้รู้ท่าตอนแรกที่เราไม่ได้ซ้อมมา
ใช่อันนั้นคือ intro ที่เขาเพิ่มเข้ามาซึ่งหนูไม่เคยได้ยินเพลงแล้วก็ไม่เคยรู้ท่าอะไรเงี้ย
เออแล้วตอนวินาทีนั้นตอนเรารำอยู่ปุ๊บแบบเฮ้ยอ้าวไม่ใช่เพลงที่เราเต้น
นี่จริงหน้าหนูออกเลยหน้าหนูเป็น
อึ้งเลย
ใช่คืออึ้งเลยแล้วก็แบบมองผู้จัดการว่าเฮ้ย อันนี้หนูแบบยังไงดีนะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ๋อขึ้นไปแล้วแล้วก็เหมือนเขาถ่ายทอดสดก็เลยต้องแอบมองคนข้างหน้าแล้วก็แบบรำตามอะไร
อา อา
ก็คือเป็นแค่ช่วงตอน
เงี้ยค่ะ
intro เท่านั้นไม่ได้เป็นแบบทั้งเพลงใช่ไหมคะ
พอ intro หนูก็ลงมาผ
อืม
ู้จัดการก็เลยเอาลงมาเลยเพราะว่ามันจะขายหน้าไปกว่านี้
<laughs>
<laughs> แต่ว่าพอหลังจากนั้นอะคุณครูที่สอนรำอะค่ะดูก็เลยรู้ว่าอ๋อคือต่อให้มันเป็นเพลงเดียวกันอะแต่ว่าจังหวะแล้วก็ท่าเปลี่ยนก็คือ
อา
อยู่ก็ไม่น่าจะ ก็จะทำเหมือนเดิมอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆพอลงมาเราเหมือนคนจัดงานก็แบบเข้ามาขอโทษอะไรแล้วซึ่ง
อ๋อ อืมๆ
ฝั่งหนูแล้วทุกอย่างก็ไม่มีใครติดใจอะไรก็เหมือนก็สนุกดีค่ะใช่
เออแล้วหนึ่งได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ไหมไม่รู้
เออ
แรงเหมือนกันนะว่าเราอะ
ก็เห็นใช่แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าแบบ พอมันมีเหตุมีอุบัติเหตุแบบนี้มันก็เลยเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆหลังจากนั้นหนูก็ไปรำจอยๆกับท่านผู้ว่ามาแล้วใช่ค่ะจะมีจังหวะที่แบบเราแบบเหมือนคุยแล้วว่าอ๋อมันผิดแต่หนูก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ไปแบบ
อ๋ อ
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรไปร่วมวงกับเขาใช่ใช่
อืมๆๆ
แต่ตอนนี้มีงานรำอีกจะรับอีกไหมคะ
เขียน
จริงๆก็ทำได้นะคะแต่ว่าก็คือเราหนูก็ไม่ใช่แบบว่านางรำแหละเรียนครั้งสุดท้ายก็คือแบบมัธยมแต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบอยากลองแบบอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม อืมเข็ดไหมพี่เหนิง
ก็ไม่เข็ดนะหนูรู้สึก
ลองอะไรใหม่ๆปุ๊บใหม่จริง
ใหม่จริง
<chuckles>
คือเกิดแต่กับหนูของจริง
เอ อ
เออเรียกว่าอะไรดีคือหนูว่าหนูอะก็เตรียมตัวเราก็เตรียมตัวไปประมาณนึงแต่ว่าพอมันเกิดอุบัติเหตุมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนเราไม่ได้ตั้งรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้เข็ดขนาดนั้นเพราะว่ามันเกิดแต่กับหนูอยู่แล้วอะอะไรแบบเนี้ยใช่
อืมๆ อืม อืมๆแล้วเราเข้าไปอ่านแบบว่าพวกคอมเมนต์อะไรเรามันมีรู้สึกบ้างไหมพี่เหนิงหรือว่าแบบอ้าวไม่เป็นไรเขาไม่เข้าใจสาเหตุที่มันเกิด่ขึ้น
ใช เออจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้นค่ะเพราะว่าเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็แบบ เราก็เข้าใจได้ว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นเขาอาจจะแบบไม่ได้รู้เพราะว่าพอหลังงานหนูแบบ
อืม
happy ทีมงาน happy คนชาวบ้านดุงที่นั่น happy คนในงาน
อืม
happy หมดก็เลยรู้สึกว่า mission หนูจริงๆมันคือสิ่งนั้นแหละ
อา
ใช่ใช่
อืมโอเค